กันเลย
<laughs> ยิง
ฮะสน
ยิงให้สุดอุยู่ที่ขอบจอฮัลโหล
ก
ใช่เหรอ <laughs> เออเผ็ดเข้าคอเลย
เปิดซะ
ว้าว อ่าโค้ง
จะเอาเราเราเล่น party mode เหรอ
ปฏิโหมดปฏิโหมด
ไอ้ใจโดนไปแล้วหนึ่งเหรอ
ว้าว มาเมากูพัง <laughs> เชี่ยเอาพังแป๊บนึงนะ แล้วทำไมกูต้องมาเจอกับความเมาพังนี้ไอ้สองตัวนี้อะไรเนี่ย
Hole in one
แล้วผมไม่โหเมาส์ผมเมาส์ผมมันสปินเอง แป๊บนึงนะ
มันเอ้ย ขาดไปนิดเดียว
ดูความสปิน ดูความสปินนี้ดิ
อืม
โล
ใส่ชุดว้าว
แป๊บหนึ่งเช็คโลแป๊บ
ในสุดก็แย่แล้ว
ใส่ชุด
ว้า ชุบ
ใส่ชุด
ใครมันใช้ไข่ใส่อีกแล้วเนี่ย
ไอ้นะชัวร์อะไรเงี้ย
โอ้โหอีชิบหาย กูมากมากเมื่อกี้เออ
โอ้ยมัน
อันนี้ใครวะ
มันเป็นใครเนี่ย
ไม่เพื่อน นะนะ ขวาเออนั่นแหละ
เอ ออันเนี้ยแหละ
จึ๊ดจึ๊ดจึ๊ด
ใส่ให้สุดอยู่ที่ขอบเลยอะ
double bogey เฉยเลยกูนี่
เชื่อยังโชแกนเกมเนี่ย
ใส่สุด
อ้าว hole in one
โอ้ยไม่ครบ
ใครมาอยู่ตรงนี้อะฮะ
ทำไมมันไม่เข้ารู้วะไอ้ชิบหาย
อ่อนแอก็แพ้ไป ไกลนั่นแหละก็ยิงขึ้นไป เออ
ถูกผิดโลไอ้ชิบหาย
ผมด้วย
คอนเทนต์ไงคอนเทนต์
แต่สโตกเลยแม่งเอ้ย
โอ้ยไปต้มมาม่ากลับมาหน้าไม่ทันโอ้โหสิบห้ากูแซงไงวะ โอ้อะไรวะกูก็แพ้ดิ
ไอ้จัดไอ้เกือบโฮ
มา ใครบินไปวะเนี่ยใครบินไปวะ
กูเกือบโฮ
เกือบแล้ว
ไอ้สัตว์เอ้ย
ผ่านได้
เกือบโฮแล้ว
มีคนโฮได้ไงอ่ะ
เราเก่ง ใส่สุดอยู่ที่ขอบยังไงอะ เข้าใจชื่อของอย่างว่าตอนนี้มันชื่อ
ชิบหาย
ไม่ได้โฮสองอัน
ไปเลยใส่สุด
เฮ้ยใครมัน
ไอ้นะชัวร์
มันเป็นสี เปลี่ยนแล้วมันจะกิ้งไปยังไงเนี่ยถามจริงเถอะ
เจ๊กิ้งได้เจ๊มันง่ายกว่าจะมีแก้ผมรู้เปล่าอย่าง เกือบแล้วกูเกือบชนกูแล้ว
เนี่ยแล้วมันก็ตกมา
ได้ผ่า
คนเดียว
เอ๊ะทัน แม่น นิดนึงนิดนึงโถ
ทำไมไม่อีกนิดนึงว
เจที
ไปไอ้
เลยวะ ไปเลย อ้าวบอกจังหวะให้ไม่ไปอีกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้า มีคนชนขอบอ่ะ
ใส่ให้สุดอยู่ที่ขอบ
นี่ไงโซแกนมันนี้สวย สวยเนาะ
ไม่นะ ไม่นะ
อ่า
สุดเลยดีไหม
ใส่ให้สุด
ไม่ใช่ไม่ใช่นะบ้าบอ
ว้ากระเด้งกลับเฉยเลย
แววแวว
แหวะ
แวว
โอ้ยอีกนิดเดียวเองนะ
ไม่ไปนะครับ Easy game Easy life
ต้องไปไหนเลย
ไม่
เฮ้ย เฮ้ย
ไปไหนอะเราอะ ใช้เจ็บยังไงวะ
เอ้ยเอ้ย
นั่นแหละไอ้สุดเลย
ใส่ให้สุดหยุดที่ขอบใช่ไหม
เรื่องนี้คือฮาเลย เมื่อกี้พูดอะไรนะเมื่อกี้พูดอะไรนะฮะ
ใส่สุดหยุดที่ขอบไอ้สัตว์ไอ้หกสโต
ทำไม
ก
เราดูความพยายามดีกว่า สองขีดเจ๊สองขีด
สองขีดก็แย่แล้ว
สองขีดไปได้
เฮ้ย
โอ้เจ๊ทำผมไปได้ไงอ่ะ
อุ้ยทำไมกูว่ามันไม่น่าใช่ตรงกลางวะ
เฮ้ยบ๊ายบาย บ๊ายบาย ไปก่อนนะ
โอ้ ว้าวใครมันกระเด้งเข้าไป เฮ้ยเขาไม่นิดนึง
บาย
อะไรวะเนี่ย
เจ๊หยุดขอบทำไมเมื่อกี้
นั่นดี
เราไปดูคนสิบเก้ากันดีกว่า
อุ้ย
เกมนี้ยิ่งยิ่งแต้มมากยิ่งดีรู้เปล่า
อ๋อเหรอเพิ่งรู้
เอาสักสิบเก้า เอาสักเอาสักสิบเก้า
แม่งเอ้ยติดต่อ
เออ easy เกมอ่ะ
ติดหลุมดำ
สามคือตามีเนี่ย
ใส่ไปให้สุดเลย
สุดไปอยู่ตรงขอบเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย stop stop อย่าอย่ากูอย่า โอ๊ยไอ้เจ๊
ยังไม่ได้ดีดเลยยังไม่ดีดอย่าอย่า
กูไม่ได้ใจ
อย่าอย่ายังไม่ได้ดีดไปไหนเลยอย่าอย่า
ตายหายอ่ะเมื่อกี้ไม่เห็นตอนนั้นตาย
กูแหละไม่ใช่เจหรอก
เฮ้ยปลาดาวมันจะไปยัง อะไรเนี่ย
เฮ้ยทำไมไม่ไปอ่ะนะเมื่อกี้ โอ้ช็อตสวยนะ
เฮ้ย
อ้าว
เยอะเยอะเยอะ ขอบคุณขอบคุณที่ให้ปลาดาวมานะ
เก็บกาวะไอ้
เฮ้ย
โอ้ย ไอ้น้าเจ๊
ขอบคุณที่ให้
เห็นไหมเจ๊ผมช่วยเจ๊ทั้งที่ผมตั้งใจช่วยเจ๊เสมอ
เฮ้ยเอ้ยเอ๊ะเลย
ว้าว
เอ๊ะ
โอ้ย ชนกูทำไม ออกไป
คุณเว
นะดีดกูดีไม่ได้มึงติดมึง
กูก็หนีไม่ได้
เฮ้ยกูติดมึงกูดีไม่ได้เหมือนกัน
เออ
ติด
เออ ไอ้ชิบหาย
เอามันกลับมาที่เดิม
จะแก้ไอ้ใจอดเลย
อีกแล้วเนี่ยสิบเก้าได้กู
กูสิบสามได้ใจ
สิบเก้ากันเถอะเพื่อนโอ้ย กูว่ามีแต่สิบเก้าจริง
เออสิบเก้าจริงแน่เลย
มึงอย่าชนกูดิ
เอ้ยแรงไปหน่อย
เย้
แรงเอาออฟโศก
เฮ้ยมี
สิบเก้าแล้ว
มีของรางวัลแล้ว
กูสิบเก้าไปแล้ว เฮ้ยเริ่มใหม่ได้ปะวะ
เอาอ่ะ บอกให้สิบเก้า
ตาม ตามยังไงทันเนี่ย
เออ
บ๊ายบาย ต้องเล่นขอบเว้ย
ชุบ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 นี่เราต้องตามไปนะคะตามคนเล่นของไป
ลองดีกว่า เดี๋ยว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 สิบเก้าจนได้เดี๋ยวโซนนะโซนนะ
เขาจะรัดแหละ
เขาจะรัดแต่ดูออกแต่ใจไม่ให้รัดอะ นี่
กูตอนนี้กูไม่เอาอะไรแล้ว
มันจะพยายามรัดให้ได้วะ
กูไม่เอาอะไรแล้ว
สิบเก้านะสิบเก้านะ ทางดีๆมีไม่ไปเอาอะ ดีๆมีไม่ไป อือ
เออ
เฮ้ย พยายามจะได้เอา สิบเก้าเลยนะ
แม่งได้จะได้สัตว์ไอ้
ดีดี เจ๊ไปไหนอะ
แรงไปหน่อย
ไม่หน่อยอะเมื่อกี้
แรงไปหน่อย
ลงแล้วจ้า
ว้าว
เกมนี้เขาไม่ได้ ไม่ได้อยู่ที่ความ
ไอ้นะไอ้นะไอ้นะ
ฮะ
รีบ
ดูกันนะดูกันนะเดี๋ยวดูกันนะนะ นะ
เออเออดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่
ว้าว
อะไรของมึงวะเนี่ย
กะพลาดกะพลาดกะพลาด จิ้ว ไอ้บ้า กูเริ่มมาสเต็ปมึงแล้วกูจะรัดให้ได้คอยดู ต้องรอจังหวะ ไปปกติ
ตกข้าง มา เลย
จังหวะนี้แหละ นี่แหละเออ ได้แล้ว
อ้าวใจใจจะบอกว่าตัวเนี้ยกูไม่ได้รัด ตัวเนี้ยกูลงมาด้านล่างก่อน ค่อยๆลงเออ
ที่ไม่หยุดนะ
แต่สุดสุดได้สุดได้
จุดได้มันไปชนขอบเด้ง มึงใส่สุดกี่เวลาเจ๊
เออเขาใส่กันในท่อ
ก็ใส่ในท่อเจ๊ใส่สุดอ่ะ อันแหละ อันแหละ ใส่สุดได้
อันนี้ใส่สุดได้
สุดก็แย่แล้วสุดก็แย่
มึงจะไปชนไป